มีพี่น้องเกษตรกรถามครับผมว่าทำไมปุ๋ยในเครือของจอนคอยถึงไม่มีขายในตามท้องตลาดทั่วๆไป ร้านขายปุ๋ยเคมีภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ถึงไม่มีปุ๋ยเจซี633ปุ๋ยทองล้น หรือปุ๋ยมูลค้างคาว หรือแม้กระทั่งปุ๋ยน้ำที่อยู่ในเครือของจอนคอย ผมจะต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยในเครือของจอนคอยเนี่ยเป็นสินค้าของธุรกิจเครือข่ายครับที่ชื่อว่าบริษัท Joy and Coin Corporation เมื่อมันเป็นธุรกิจเครือข่าย มันก็จะไม่มีการขายแบบทั่วไป เหมือนสินค้าแอมเวย์สินค้ากิฟฟารีนแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านี้จะไม่ขายอยู่บริเวณทั่วๆไป แต่จะมีวางจำหน่ายที่สาขาจอนคอยเท่านั้น ซึ่งณตอนนี้เรามีทั้ง JC Shop JC iMart JC Mall ที่จะตั้งอยู่บริเวณอำเภอเมืองของทุกๆจังหวัด เพื่อเอาไว้ให้บริการแก่เพื่อนสมาชิกในธุรกิจเครือข่ายของจอนคอยเท่านั้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือปุ๋ยในเครือของจอนคอยที่เป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพ เราผลิตขึ้นมาเพื่อ support เพื่อนสมาชิกที่มีรหัสสมาชิกเท่านั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการขายปุ๋ย แต่เราเป็นผู้ประกอบการในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย ที่มีสินค้าปุ๋ยเอาไว้ support เพื่อนสมาชิก ถ้าเกิดเพื่อนๆถามราคาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเฮ้ยปุ๋ยจอนคอยเนี่ยจะมีทั้งราคาทั่วๆไปกับราคาสมาชิก ถ้าเกิดเพื่อนๆไปที่สาขาแล้วไม่มีรหัสสมาชิก เราก็ต้องซื้อในราคาทั่วไป ซึ่งจะแพงกว่า 20-40% อันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนราคาสมาชิกมีไว้สำหรับเพื่อนสมาชิกที่มีรหัสสมาชิกเท่านั้น และในเมื่อมันเป็นสินค้าธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นเรื่องของราคามันมีการกำหนดอยู่ตายตัวอยู่แล้วครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อ 1 ชิ้น100 ชิ้น 1,000 ชิ้น 10,000 ชิ้น หรือล้านชิ้น ราคาเท่ากันครับ นอกจากนี้ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไปซื้อหน้าโรงงานเขาก็ไม่ขายให้ ก็เพราะว่าสินค้าเหล่านี้โรงงานคือผู้ผลิตส่งต่อให้บริษัทจอนคอยเป็นผู้จำหน่าย แล้วไม่ได้จำหน่ายผ่านจอนคอยเอง แต่จำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือเพื่อนสมาชิก ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเป็นสมาชิกของจอนคอยได้นะฮะและหลังจากที่เพื่อนๆได้เป็นสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างกิจการในรูปแบบการเป็นผู้ประกอบการปุ๋ยของจอนคอยได้ด้วย เปลี่ยนจากลูกค้าเปลี่ยนจากผู้บริโภคให้กลายมาเป็นผู้ประกอบการ จะเปิดเป็นร้านขายปุ๋ย จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย จะเป็นพ่อค้าคนกลางระหว่างปุ๋ยกับพี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้หมดครับ
ที่เราเลือกทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากจะเป็นเจ้าของตลาดนายทุนที่รวยอยู่คนเดียว แต่วิธีการนี้มันจะช่วยทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เป็นผู้ประกอบการปุ๋ยได้ สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ผู้ผลิตอยู่ได้ พวกเรามีโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย มีรายได้เพิ่มจากการแนะนำบอกต่อ ไม่ใช่การไปเปิดร้านใกล้ๆบ้านพี่น้องเกษตรกร แล้วก็กินรวบอยู่คนเดียว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเพื่อนๆมีออเดอร์ปุ๋ยเข้ามา เพื่อนๆสามารถที่จะนำพาลูกค้าไปที่สาขาจอนคอยใกล้บ้าน หรือเพื่อนๆจะมีบริการรับส่งปุ๋ยในเครือของจอนคอยให้กับพี่น้องเกษตรกร เราสามารถเป็นพ่อค้าคนกลางได้ เราสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการ SME ได้ เราสามารถที่จะสร้างสหกรณ์ในหมู่วงของพี่น้องเกษตรกรโดยไม่มีนายทุนมาเป็นคู่ค้าแข่ง ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่าจอห์นคอยไปเปิดทุกที่ทุกอำเภอ เพื่อนๆจะมีโอกาสได้สร้างกิจการไหม เพื่อนๆจะมีโอกาสได้สร้างร้านของตัวเองไหม เพื่อนๆจะมีโอกาสได้บอกต่อสิ่งดีๆไหม ถึงแม้เพื่อนๆจะบอกต่อลูกค้าก็จะมาซื้อที่สาขาของจอห์นคอยอยู่ดี กลายเป็นว่าจอห์นคอยครองตลาดรวยอยู่คนเดียว แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ เราเปิดโอกาสให้เพื่อนๆสามารถที่จะเติบโตและร่ำรวย ประสบความสำเร็จในอาชีพเพิ่มไปพร้อมๆกับเราได้ด้วย และนอกจากนี้ปุ๋ยของจอห์นคอยยังมีคะแนนครับ ทุกๆการบริโภคจะมีคะแนนสะสม ไม่ใช่จากการบริโภคของเราอย่างเดียวนะครับแต่มันเกิดจากการบริโภคของทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายผู้บริโภคของเรา ยกตัวอย่างเช่นผมมีลูกค้า ทุกครั้งที่ลูกค้ามีการบริโภคสินค้า คะแนนเหล่านั้นมันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วยตามแผนการตลาดของจอห์นคอย และเราก็สามารถจับคู่จ่ายได้ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครอยากจะทราบข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมทักมาคุยหลังไมค์แล้วกัน
นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมปุ๋ยของจอห์นคอยถึงไม่มีจะวางจำหน่ายในระบบตลาดทั่วๆไป ปุ๋ยดีมีคุณภาพนี้เขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้ปุ๋ยที่ดีกว่าตามท้องตลาด และเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้ปุ๋ยของจอห์นคอย ผมแนะนำครับมาเป็นพี่น้องสมาชิกด้วยกัน และเพื่อนๆจะได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยเสริมรายได้อาชีพเกษตรกรของเพื่อนให้ยั่งยืนและมั่นคงมั่งคั่งยิ่งกว่าเดิม ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกเนี่ยต้องทำยังไงต้องสมัครที่ไหน เป็นสมาชิกแล้วได้สิทธิพิเศษยังไง แล้วสาขามันอยู่ที่ไหนล่ะ โปรดทักไลน์มาคุยกับผมดีกว่า ถามใต้คอมเมนต์อาจจะได้คำตอบช้า ทักไลน์มาคุยกัน ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้ มีทั้งรายละเอียดที่เป็นตัวอักษร รูปภาพ location และอื่นๆ อีกมากมาย ใครที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิก ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่าน และหวังว่าผมกับเพื่อนจะได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ